And I can't wait so we can break apart the
ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม RGB LONORAGE นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องที่เป็นกระแสกับผมอยู่ตอนนี้ก็คือการเกรียน 64 บิตนะครับผม อ่ะ เริ่มแรกเลยทำไมผมเกรียนมันทำไม คุณไม่ไปเกรียนคนอื่นทำไมคุณ ไม่ไปเกรียนคนนั้นล่ะ อ่ะ ผมบอกไว้เลยว่าใครทำกับผมได้อย่างนั้นไป โอเคป่ะ ทำกับผมได้อย่างนั้นไป คือเขามาสั่งวาดเทคผม อ่ะ ผมก็กำลังเริ่มวาดให้เขานะ ผมกำลังเริ่มวาดให้เขาจริงๆนะ ผมเตรียมเทคอะไรเรียบร้อยแล้วนะ นี่ดู นี่นะ นี่นะ ผมกำลังขึ้นให้เขาอยู่นะ แต่ ผมเข้าไปใน YouTube แล้วผมเจอคลิปนี้ นี่คลิปนี้ เขาแจกเป็นแฟนตาซีนะครับผม แล้ว อันนั้นยังไม่เท่าไหร่ ผมโหลดมาแล้วมันเป็นของผมไงโมเดลอะที่ผมวาดไป แล้วผมขอเครดิตเขา เครดิต คนทำโมเดลหน่อยครับ เขาบอกว่าเอามาจากคนอื่นซึ่งไม่รู้ว่าใคร เอามาจากคนอื่นซึ่งไม่รู้ว่าใคร อีก ประเด็นหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู คือเขาไม่รู้ว่าของใครนะ แต่ เขามาใส่เป็นของตัวเองนะ นี่นะ New Fantasy by 64 bit คือมันไม่ใช่เว้ยเนี่ย อันเนี้ยของผม รู้ได้ไงว่าเป็นของผม เดี๋ยวผมให้ดู ผมขายให้กับน้องคนนี้นะ ไปในราคา 100 บาท ทบกับโมเดลอันเก่า แต่โมเดลอันเก่าให้ไปแล้วบางส่วน ผมก็เลยทบกันนะ เดี๋ยวให้ดู นี่ เติ้ลนะครับ เขา คือเครดิตคนนี้เสียแล้ว เขาจะสั่งงานอะไรผมก็ไม่รับทำแล้วของน้องคนนี้นะ ผมไม่รับทำ นี่นะ ดูบวก1อันนี้ไม่ชัดฮะพี่ทำไมถึงผมให้ไปไม่ชัด เพราะว่า พร้อมใส่เลยอะ นี่นะ นี่ผมให้ไปหมดเลยนะ โคตรตั้งใจวาดอันเนี้ย นะครับ ก็มีอีกคนนึงนะ เขามาคอมเมนต์ผมนะ ตอนนี้ผมหาเขาไม่เจอนี่ เขาบอกว่าไม่น่าไปเกรียนเขามาเลยโดนรายงานคลิปก่อนไม่ถึง คือผมกิจกรรมไป150ไลค์กับ100 sub นะ เขาบอกว่าไม่น่าถึงไปเกรียนเขามา คือไอ้นี่เขาไม่รู้นะว่าเรื่องมันมาเป็นยังไงนะเขา พี่รับทำ 1.6 เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็คือเขาไม่รู้เหี้ยอะไรเลยนะ อยู่ดีๆก็มา ทำอันเล่นเล่นตลกนะครับผม อยู่ดีๆมาแสดงตลกนะ นี่ครับ อันนี้คือกลุ่มของผมนะ นี่ ไอคนเมื่อกี้เนี่ยไปโพสต์ครับ นี่ดูไม่ต่างกันละ แหละดูทรง เห็นเขาบอกเขาทำเทคมาแต่64 บิตเอาไปแจกโดยที่ไม่ขอ และเลยถือสว่าแลกวิว ไปดิวดิว อันนี้ไปน่าจะไปชิวๆนะ อีกอย่างเอาไปแจกไม่ให้เครดิตคนวาดใช่ นี่แหละ ประเด็นหลักที่ผมเกรียนเขาเพราะประเด็นนี้แหละ ดูคนอื่นนะ น้องคนนี้เขาก็สั่งงานนะ แต่ผมก็กำลังเริ่มทำให้เขาเรื่อยๆนะกำลังแบบว่าคิดค้นดัดแปลงอะไรที่มันทันสมัยนะ นี่นะ น้องคนนี้เขาก็สั่ง แล้วก็มีคนหนึ่งนะ ก็เป็นน้องคนนี้ นี่ ก็วันนี้ก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ ว่าผมเกรียน64 บิตเพราะอะไร ทำไมผมถึงเกรียนเขา และทำไมผมถึงเกรียนทำไมผมถึงไม่เกรียนน้องคนนั้นและอีกคนหนึ่ง ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยละกัน คลิปนี้มีคำตอบนะครับผม สำหรับเรื่องนี้
And I can't wait so we can break apart the